เสื้อแม่ฮันนี่ที่สั่งไปได้แล้วนะคะ
โอ้ใหม่ ได้แล้วนะคะเราลืม
พอดีไหมคะแม่ฮันนี่
เออพอดีอยู่
พอดีเข้ารูปเลย
พอดีเขารูปเป๊ะเลยโอ้
หันหลัง
พอดีนะคะสิบสองเจอกันนะคะ
พอดี มา
ข้างหลังสลักว่า อยู่ซิเลอร์กับคิดฮอดนะคะศิษย์เก่าสรศรีที่รัก
โอ้นะคะ
วัน
ถึงแม่ฮันนี่ไม่ได้เป็นศิษย์เก่านะคะ ก็รักเหมือนเดิมนะคะ ที่ขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุน
แล้วนี่นะ
วันที่สิบสองก็ใส่ไปเลยเอ้ยวันที่เท่าไหร่นะสิบ
เสื้อ
สิบสาม
สิบสองสิบสาม
สิบ สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามสองวัน
สิบสองสิบสามเออ
เพราะว่าตอน
เอ้าเพิ่นมาโผล่มาทางนี้
วัน วันที่สิบสองอ่ะ วันที่สิบสองตอนตอนเย็นนะคะแม่ฮันนี่จะมีผูกแขนนะคะ
อืม
เพราะว่า
อ๋อต้องไปเย็นเย็น
ถ้า ใช่ไปวันเย็นวันที่สิบสองแล้วก็เช้าวันที่สิบสามนะคะ
อืม
เพราะว่าคณะผ้าป่าเนี่ยบางบางบางคนนะคะ เจ้าภาพเขาก็จะกลับ เย็นวันที่สิบสองนะคะ
อืม
ก็เลยจัดผูกแขนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่ฮันนี่นะคะ
โอ้นี่สวยๆค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุนเสื้อนะคะ
ลืมแล้ว เดี๋ยวนะมัน
เออได้อยู่
ขอบคุณนะ สวยนะคะพี่แอน
เบอร์ L ไหมเออ เบอร์นี้แหละเบอร์
สิบสองเจอกันนะคะ
L พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ
หน้าห้านเลยค่ะ หน้าห้านนะคะ
หน้าฮานนะคะ
พอดีเลยใช่ไหมคะพี่แอน
พอดีเลย โอเคแต่เรามีเสื้อข้างในด้วยไงแต่เราไม่ต้องใส่มารัดมากเกินไป
อุ๊ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่
ไม่รู้เบอร์อะไรนี่ เบอร์ L เบอร์ L เอา
อืม L
เอาเบอร์ L
ค่ะงั้นก็ขอบคุณพี่แอนนะคะที่ช่วยสนับสนุนนะคะ
เบอร์ M L พอดีเลยจ้า
ใครซื้อเสื้อช่วยก็เหมือนทำบุญกับเรา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่แอนด้วยนะคะ
ก็คือเราร่วมบุญ แล้ววันนี้เราได้ใส่เสื้อสีแดงด้วย
ค่ะ
ตรุษจีนด้วยเลยไงนะถอดป้ายออกเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่แอน
เพราะเราจะใส่ไปเลยฮะ
ขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อื มอ่ะแดงแดงฤทธิ์จ้ะ
สวัสดีค่ะนิตยาชาแนลนะคะวันนี้ก็มาเจอ
ก็เป็นเป็นเซตเป็นเซตแล้วแต่จะไป จัดสรรเอานะเนี่ย
โอ้ย
คุณเหน่งนะคะ
ตรงนั้นมีเด็กกี่คนนะ
ศูนย์เด็กนี่ประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าโอ้ยนี่เกิน อันนี้น่าจะห้าสิบ
เข้าเข้าโรงเรียนโรงเรียน
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่แม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
อนุบาลอนุบาลเล็กอนุบาลเด็กสอง
อนุบาล
ครับ
อนุบาล
ก็
อนุบาลบินดี้ที่สอนนะนะ
อันนี้จะเป็นพวกเอ่อ
ดินสอกบอะไรอย่างเงี้ย
ดินสอกบเหลาดินสอ
พอดีเด็กอนุบาล
แต่อันนี้จะเป็นแบบ แบบสุ่ม
เออ
อันนี้จะมีอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เป็นแบบสุ่มไม่รู้อยู่ข้างในมีอะไรไม่รู้
อุปกรณ์การเรียน
ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ ให้เขาระบายสี
ให้ระบายสีอะไรได้ประมาณนี้
เทสีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมใส่กล่องไว้ให้ จะจะรวบใส่กล่องแล้วก็เอาให้ อันนี้น่าจะรอเจอลุงอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเสื้อ อันนี้ผมสั่งสั่งมาสองตัว
ค่ะ
เอฟซี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณคุณเหน่งนะคะ
อุดหนุนอ่า
ที่อุดหนุนนะคะ
อ่าของกิจกรรมทางชุมชนเป็นทุนการศึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของผมเบอร์ เอ็กซ์ แอล ของเมย์เบอร์
L ก็ได้
เบอร์ L
เบอร์ L
สองตัวนะผม โอเค
ถ้า L เล็ก
ก็แล้วก็พี่นิดมีอะไร ประชาสัมพันธ์ไหมข่าววันที่สิบสองนี้
ใช
หรือ่ว่ามันมีงานอะไรลองลองเล่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี ฟังหน่อยสิ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณหนิงนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คะ ขอบคุณน้องเมย์แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกคนนะคะ สายบุญ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันที่ สิบสอง ที่จะถึงนี้นะคะ ทางโรงเรียนบ้านสรศรีแล้วก็กลุ่มคณะนางรำแล้วก็ชาวบ้านสรศรีทุกคนนะคะ พร้อมด้วยคณะคุณครูที่โรงเรียนจัดผ้าป่าขึ้นนะคะผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาทุนสมทบซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนให้นักเรียนนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ ก็คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะเป็นหลักเลยค่ะคุณหนิงเพราะว่า
อ๋อ
มันขาด
ค่ะค่ะเพราะว่าอยากให้เด็กๆทันสมัยกับเขาบ้างนะคะ
ครับ
เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ
ครับ
เพราะว่าผอ.ก็มาใหม่ด้วยเขาก็เลยมีความคิดแนวคิดว่าจะทำยังไงเราถึงมีทุนก็เลยจะทำผ้าป่าครั้งนี้ขึ้นนะคะ เรียกว่าป้าผ้าป่าสามัคคีนะคะ
อืม
ค่ะผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนซื้อ
ลงทุนการศึกษา ศิษย์เก่าด้วย
ค่ะ ก็
ทุกคน
เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญทุกท่านที่สายบุญนะคะ ค่ะ ก็ฝากแค่นี้ละค่ะขอบคุณ
ครับเห็นในอ่า
ช่วยสนับสนุนโรงเรียน
ค่ะ
ในในไลน์ก็มีป้าก็อ่า
บ้านสอน
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
รอบหนึ่งแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ก็มาเสริม
ก็ก็ฝากฝากลุงพลกับป้าแตนนะคะค่ะ
ขายเสื้อเอฟซีทุกคนค่ะ
ครับ
ป้าก็โพสต์ให้อยู่นะคะ
ครับ
เรามีเสื้อ
คุณหนิงด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ะ ค่ะ เอาพี่เหน่งรวบใส่กล่อง
ค่ะ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวผมใส่ใส่กล่องรวมไปเลยแล้วค่อยไปแยกเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวให้ที
ครับ
ด้วย
เดี๋ยวให้ให้ดู
ห้าสิบชุดใช่ไหมคะ
น่าจะ
เกินเกิน
น่าจะ
เกินน่าจะคนละสองสามชิ้น
เราแบบเข้าไปคัดสรรมาเอา
ถ้าถ้าอันนี้น่าจะเกือบห้าสิบ
ได้
ไปจัดสรร
ก็ไปจัดสรรเอาครับลองไปนับดู
ถามครูว่ามีจักคนจักคนเนาะ
เดี๋ยวจะไปแบ่งสองศูนย์ค่ะ
นัก นัก
ครับ
นักเรียนเราโรงเรียนใหญ่เรามีห้าสิบสามศูนย์เล็กๆมีเท่าไหร่นะ
ไม่จะให้จัด
บ่เอาไทยศูนย์เด็กเล็กกับ
ศูนย์เด็กเล็กสองศูนย์น่ะแบ่งกันคนละ
กับ กับอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลอนุบาลก็มาเลิกมาเลิกก็ให้ปหนึ่งก็ได้
พอดีพอดี
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองแล้วก็ศูนย์เด็กเล็ก
ครับ
แต่ว่ามันนั่นนะบน
ถามคุณครูว่ามีจักคนเขาก็จัดไปตาม
พออยู่ดอก
มีชุดระบายสีน่ารักนะ
โอเคเดี๋ยวผมไปส่งเดี๋ยวผมไปส่งน้องก่อนอ่ะเมย์เดี๋ยวผมออกข้างหน้าเอาข้างหน้านี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทำข้าวหม้อให้แม่ผู้ใหญ่ก่อน
อืมมอบเลย
อ๋อมอบอ่ะมอบมอบมอบเออนี่ให้
มอบไหมมอบ
โอเค
อย่างนี้นะ
ก่อนนะ
ค่ะ
ยืนยืนเฉยๆก็ได้ครับโอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณเน่งนะคะ คุณเน่งแล้วก็น้องเมเดย์นะคะ ที่มอบอุปกรณ์นะคะ การเรียนการสอนให้เด็กๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณเน่งมากเลยนะคะกับน้องเมย์นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซาโนเจ้าองค์ปู่ปาริจิตโนละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรโนเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดโนให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละเมนทิศนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ